สวัสดีครับวันนี้มาแกะกล่องเป็นตัวของ ผงนะครับ matcha ออร์แกนิกนะครับจากไร่ อะไรเอ่ยไปดูกันนี่ครับ ไร่พระจันทร์นะครับ เป็น ผงชาเขียว ออร์แกนิก นี่นะครับที่เบามาก นะครับดูดิดูผง นะครับธรรมชาตินะครับ เราต้องปิดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะโดนอะไรนี่ นะครับวิธีรับประทานก็คือครั้งละ หนึ่งถึงสอง ช้อนผสมน้ำเปล่า นะครับเติมความหวานตามใจชอบแต่จริงๆแล้วถ้าถ้าถ้าเราจะกินให้มันมีประโยชน์ที่สุดอ่ะคือต้องกินแบบไม่เติมความหวาน นะครับตัวนี้ อ่า น้ำหนักหนึ่งแสนมิลลิกรัมเลยเหรอ ทำไมมันเยอะจังวะเดี๋ยวก่อนนะน้ำหนักทำไมมันเยอะจังวะ เป็น ใบชาบดของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่านการปลูกอย่างพิถีพิถันนะครับธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปราศจากสารเคมีแน่นอนนะครับกดสั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะในตะกร้าจ้ะ เออแกะให้ดูดีกว่านะครับตัวนี้ นะครับมีช้อนมาให้ด้วยนะครับช้อนแบบพับแล้วก็ มันเป็นการซีลแบบนี้มาเลยนี่ นะครับ นะครับสุดยอดเลย ดู นะครับละเอียดยิบนะครับ โอเคสวัสดีครับ